สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ผักกาดจะมาพูดประสบการณ์ในการจัดฟัน ซึ่ง จะทำตั้งนานแล้วแหละตั้งแต่ 2-3 เดือนที่แล้วแต่ว่า รู้สึกว่า ยังไม่พร้อมที่จะพูดออกมาว่ามันเป็นยังไงอยากจะรอให้มันถึงเวลา ที่เราจัดไปในระยะหนึ่งก่อนนะคะ ก็อันนี้หน้าผักกาดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะคะ ช่วงนี้เพราะว่า ผักกาดไปผ่าฟันคุดมาข้างนี้นะคะเพิ่งจะหายดีไม่นานก็แต่ว่ามันยังบวมอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ ไปผ่าฟันคุดมา ซึ่งฟันคุดของผักกาดเนี่ยมีทั้งหมดอยู่4ซี่นะคะ ก็คือบน2กับล่าง2ก็เป็นเคสที่ผ่ายากหมดเลย ทั้ง4ซี่เอ้ยทั้ง2ซี่เคสที่ผ่ายากเนี่ยมี2ซี่คือซี่ข้างล่าง แต่ถ้าซี่ข้างบนเขาไม่งอก ลงมาเนี่ยอาจจะต้องผ่าด้วยนะคะ อาจจะต้องผ่าร่วมด้วย ก็คือ1ก่อนเหตุผลในการจัดฟันของผักกาดก็คือ อย่างที่เพื่อนๆที่เคยติดตามผักกาดในช่องของ YouTube มาตลอดเนี่ย จะเห็นได้ว่าฟันผักกาดมีปัญหาในเรื่องของการฟันเก แล้วก็มีเขี้ยวนะคะ ฟันไม่เรียงสวยอย่างนี้ อันนี้ผักกาดจัดมาได้ประมาณสักผักกาดใส่เดี๋ยวค่อยผักกาดค่อยพูดละกัน ก็มีปัญหาเรื่องฟันเก แล้วก็มีฟันเขี้ยวนะคะ แล้วก็ปัญหา อื่นๆเนี่ยที่มันตามมาในการดูแลรักษาฟันของเราเนี่ย มันเริ่มรู้สึกว่าแย่ลง แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบ เรียนจบแล้ว แล้วก็เริ่มทำงานแล้ว ก็คืออยากจะจัดฟัน แล้วก็ เราไม่อยากจะเอาภาระตรงที่ว่าพ่อแม่เราจะต้องจ่ายค่าทำฟันให้เราเนี่ย มาเพิ่มเป็นค่าใช้จ่ายอีก ก็คือตั้งใจไว้ว่าเรียนจบปุ๊บเนี่ยจะต้องจัดฟันเลย ก็คือทำงานแล้วก็จัดฟัน คือมีเงินเก็บของตัวเองเนี่ยในส่วนหนึ่งในการจัดฟันอยู่แล้วนะคะ อยากจะบอกก่อนว่าการจัดฟันเนี่ยต้องมีเงินเก็บ ถ้าสมมติเพื่อนๆที่ต้องขอพ่อแม่อยู่ก็คงไม่มีปัญหาในเรื่องของการค่าใช้จ่ายในการจัดฟัน แต่ผักกาดเนี่ยจัดเองนะคะ ก็คือต้องมีค่าใช้จ่าย ในแต่ละเดือนที่คงที่นิดนึง แล้วก็ควรจะมีเงินสำรองด้วย ถ้าเราเริ่มจะจัดฟันตั้งแต่แรกนะคะ ก่อนที่ผักกาดจะจัดฟันเนี่ยผักกาดก็วางแผนไว้แล้วว่าเราเนี่ยต้องมีตังค์เท่าไหร่ เพราะว่า ในการจัดฟันเนี่ยมันต้องใช้เงินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนนั้นผักกาดก็มีเงินสำรองอยู่ประมาณสัก 20,000 ก็ ไปคุยกับหมออะไรเงี้ย คือเราต้องมีเงินด้วยสำรองไว้ตั้งแต่เริ่มแรก เพราะว่าเผื่ออุบัติเหตุเราต้องทำนู่นทำนี่ต้องอะไรอีกเยอะแยะมากมายจิปาถะในการจัดฟัน ก็ไปหาคุณหมอไปร้านแรกก่อน ร้านแรกเนี่ยไปถามแถววัชรพลนะคะ บ้านผักกาดก็อยู่แถบแถบวัชรพล ยังไม่เข้าถึงวัชรพล ก็ไปถามคุณหมอที่แถวร้านวัชรพลเนี่ยจะมีอยู่สองรู้สึกว่าจะมี2ร้าน2ร้านตอนนั้นที่ผักกาดไปถาม ก็จะมีร้านแรกตรงตลาดถนอมมิตร เป็นร้านแรกเป็นร้านรักฟัน ก็ผักกาดไปถามว่าจะจัดฟันจะยังไงดีคะอะไรเงี้ย คือตอนแรกเนี่ยหมอเนี่ยจะถอนเขี้ยวผักกาดออก ผักกาดก็เลยบอกว่าผักกาดนั้นผักกาดขอคิดดูก่อน ก็คือการถอนเขี้ยวมัน คือผักกาด การจัดฟันของผักกาดคือฟันเกใช่ส่วนหนึ่ง แล้วก็เขี้ยว รองอันดับมา คือถ้าสมมติหมอถอนเขี้ยวผักกาดปุ๊บ ผักกาดก็ไม่จัด เพราะว่า เหตุหลักและผลในการจัดฟันของผักกาดคือการดึงเขี้ยวลงมาให้ฟันมันเรียงตัวกัน ซึ่งตอนนี้มันเรียงลงมาแล้วนะคะ มันมีอุปกรณ์เพิ่มด้วยนะคะ การจัดฟันก็ไปถามร้านแรกคุณหมอบอกว่าถ้าสมมติไม่ถอนเขี้ยวหมอจะไม่ทำให้ผักกาดก็เลยไปอีกร้านหนึ่ง เป็นร้าน ดร.ทู เป็นคุณหมอจากศาลาแดงมา เขามาเปิดร้านอยู่นะคะ ที่ดังๆ ก็ไปถามคุณหมอบอกว่าการจัดฟันที่ถูกต้องถูกวิธีคือการ ไม่ถอนเขี้ยวก็คือถอนฟันหลังเขี้ยวคือฟันกรามน้อยนะคะผักกาดก็ถอนไป2ซี่แล้วก็คุยกับคุณหมอว่าจะทำเลยอะไรเงี้ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณหมอก็ตกอยู่ค่าใช้จ่ายประมาณ 35,000 ถึง 40,000 บาทนะคะในแต่ละเคสแต่ละอันอาจจะมีอุปกรณ์เสริมในการจัดฟันด้วยในแต่ละเคสซึ่งไม่เหมือนกันนะคะก็ผักกาดไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยนะคือพูดให้ฟัง ว่าเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะคะก็คือผักกาดใช้ตังค์ตัวเองทั้งหมดเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการจัดฟันนะคะ ก็ถามคุณหมอคุณหมอบอกจะทำค่ะอะไรเงี้ยโอเคถ้าไม่ถอนเขี้ยวก็คือทำผักกาดก็ตกลงเพราะว่า ผักกาดไม่อยากถอนเขี้ยวผักกาดออกผักกาดเสียดายผักกาดมีเขี้ยวอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เล็กจนโตทุกวันนี้ ก็เลยโอเคตอนแรกถามแม่แม่ก็บอกว่าแล้วแต่จะจัดหรอก็ตอนแรกแม่ไม่อยากให้จัดเพราะว่ากลัวหมอถอนเขี้ยวผักกาด ผักกาดก็เลยบอกโอเคหมอไม่ถอนเขี้ยวนะแม่อะไรเงี้ยแม่ก็บอกโอเคตามใจเพราะว่าเราใช้เงินตัวเองในการจัด ก็ไปจัดวันนั้นก็พิมพ์ คุยค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วก็ 35,000 ถึง 40,000 บาทอาจจะมีอุปกรณ์เสริมด้วยของผักกาดนะคะ ก็ของผักกาดเนี่ยจะต้องใส่เครื่องขยายขากรรไกรเนี่ยข้างบนตรงนี้ เห็นไหมคะมันจะมีอยู่ตรงนี้กับเครื่องยกฟันเป็นก้อนขี้หมายกฟันจ่ายค่าอันนี้ต่างหากอีกผักกาดไม่ขอพูดถึงในรายละเอียดในค่าใช้จ่ายอันนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่ก็ จ่ายเพิ่มไป2อย่างคืออุปกรณ์มี2ตัวของผักกาดคือใส่แบรนด์ด้วยแล้วก็ใส่เครื่องอันนี้ขยายขากรรไกรด้วยนะคะเพื่อที่ว่าใส่ทำไมเครื่องขยายขากรรไกรเพื่อที่ว่าเขาจะช่วยดันฟันเราที่มีเขี้ยวเนี่ยลงมาให้ไวที่สุดแล้วก็เรียงตัวให้เร็วที่สุดในการใส่เครื่องขยายขากรรไกรแล้วก็ใส่ ก้อนขี้หมาเพราะว่าฟันผักกาดเนี่ยมันสบกันฟันมันไม่เท่ากันคือฟันมันสบกันอยู่คุณหมอก็เลยบอกว่าต้องใช้เครื่องขยายขากรรไกรกับ ก้อนขี้หมานะคะ ก็โอเคคุยกับคุณหมอเสร็จก็ไปพิมพ์ไปเอ็กซเรย์ก่อนเอ็กซเรย์แล้วก็พิมพ์ปากเนี่ยค่าใช้จ่ายจะ แยกต่างหากจากการจัดฟันนะคะคือไม่รวมกันนะก็ต้องไปคุยในรายละเอียดกับคุณหมอในแต่ละคนถ้าสมมติเพื่อนๆจะจัดฟันนะคะของผักกาดก็เป็นแบบนี้ โอเคก็พิมพ์เพจ ก็ ทำนู่นใส่ยางแยกฟันก่อนที่จะใส่เหล็กของผักกาดต้องใส่ยางแยกฟันก่อนเพราะฟันผักกาดมันแน่นต้องใส่แบนข้างในผักกาดใส่แบนอยู่สองซี่นะคะ พร้อมเครื่องขยายขากรรไกรก็ใส่แบนใส่ยางแยกฟันอยู่ประมาณสัก เกือบ2 อาทิตย์ เพราะว่าผักกาดว่างแค่เสาร์อาทิตย์แล้วหมอก็เข้าวันธรรมดา แล้วก็วันอาทิตย์1 วัน นะคะในเดือนนึงหมอจะเข้าประมาณ3 วันก็โอเคก็ใส่อยู่ประมาณ2 อาทิตย์เป็นเดือนเดือนนึงแล้วก็ใส่อุปกรณ์แยกฟัน ราคาในส่วนของเรื่องราคาในการจัดฟันเนี่ยผักกาดจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะว่ามันก็นานแล้วผักกาดใส่เหล็กตอนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ วันที่1 กุมภาพันธ์ผักกาดจำได้เพราะว่ากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา7 เดือนแล้วที่ผักกาดจัดฟันมานะคะก็ ผลที่ได้ก็คือเขี้ยวของผักกาด ลงมาแล้วนะคะจากที่เขี้ยวอยู่ข้างบนตอนนี้คุณหมอกำลังจะดึงฟันเข้าไปนะคะจะเห็นว่า ฟันมันห่างกันอยู่ตอนนี้คุณหมอกำลังจะดึงฟันผักกาดแหละ ตอนนี้นะคะ ใส่เหล็กตอนช่วงแรกๆเนี่ย รู้สึกยังไงก็คือ มันจะกินอะไรไม่ได้ประมาณสักระยะหนึ่งประมาณสัปดาห์แรกอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไม่เคยใส่เหล็กไงคือเราก็จะกินยากขึ้นอะไรขึ้นเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ ลำบากจังเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็อดทนเต็มที่แต่เลยผ่านตรงนั้นมาได้คือถ้าผ่านตรงช่วงแรกมาได้ปุ๊บเพื่อนๆก็จะรู้สึกว่าสบายมากการจัดฟันจะไม่มีอะไรเลย นะคะก็อย่างที่เห็นว่าหน้าผักกาดก็ปกติเหมือนเดิมอาจจะดูยาวลงหรือเปล่านี่ผักกาดไม่แน่ใจเพราะว่า ก็ปกติหน้าผักกาดก็ปกติดีนะคะก็เหมือนเดิม7 เดือนที่ผ่านมาคือใส่เครื่องขยายขากรรไกรผักกาดของผักกาดเนี่ยมันช่วยทำให้ผักกาดเคี้ยวลงเร็วขึ้นโดยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะเพราะว่าฟันเคี้ยวผักกาดตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ข้างบน ตรงนี้รู้สึกว่าจะโผล่เหงือกมานิดนึงตรงนี้จะข้างบนตรงนี้เลยไม่เห็นเลย คุณหมอก็ดึงมาใส่เครื่องนี้ทำให้ เคี้ยวเราลงเร็วขึ้นนะคะก็ต้องอยู่ที่เคสแต่ละบุคคลด้วยนะว่าเป็นยังไงสำหรับผักกาดก็คือเป็นประมาณนี้นะคะก็จัดมา7 เดือนฟันก็ลงมาแล้วแล้วตอนนี้คุณหมอกำลังจะจัดเรียงฟันแล้วก็จะดึงฟันนะคะก็คงไม่มีอะไรแล้วก็คือเหลือแค่ผ่าฟันคุดอย่างเดียวอีกซี่หนึ่งข้างอีกข้างซ้ายเนี่ยข้างซ้ายนี่เป็นเคสยากมากๆอย่างยังไม่พร้อมใจที่จะผ่าอันนี้ก็ไปผ่าข้างขวามาก็เพิ่งจะหายบวมได้ไม่นานนะคะก็วันนี้ครบวันที่6ละแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะไปต้องตัดไหมยังมีไหมอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็เคี้ยวข้างบนไอ้ข้างบนเนี่ยที่ยังไม่งอกคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวรอมันก่อนเพราะว่าผักกาดจัดฟันใช้ระยะเวลา2 ปี นะคะ 2 ปี ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จะรีเทนเนอร์เนี่ยจะแยกอยู่ต่างหากอยู่แล้ว ก็คือจ่ายแยกจาก ค่าจัดฟันอยู่แล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ไปอัปเดต เดี๋ยววันที่ 18 เนี่ยผักกาดจะต้องไปเปลี่ยนยางฟันนะ ตอนนี้ใส่สีนี้อยู่ก็จะต้องไปเปลี่ยนก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ หลังจากนั้นที่พอเราใส่เสร็จคุณหมอก็จะเริ่ม พอฟันเราเข้าที่ปุ๊บคุณหมอเขาจะดึงฟันเราแหละ เริ่มจะดึงฟัน อาจจะต้องผักกาดจะเริ่มอาจจะต้องใส่เชนแล้ว ก็จะทำให้การกินยากมากขึ้นมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใส่ยางนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาติดตามผลกันละกันเดี๋ยวผักกาดจะพยายามอัปเดตให้ อาจจะไม่ได้อัปเดตแบบทุกเดือน เพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าวันไหนดึงฟันหรือใส่เชนอะไรเงี้ย เดี๋ยวผักกาดจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในการจัดฟันของผักกาดก็การจัดฟันก็ต้องเลือกสถานที่ที่ใกล้บ้านที่สุด เพราะว่าเวลามีปัญหาอะไรเราสามารถหาคุณหมอได้เลยใกล้บ้านนะคะ ถึงแม้ว่าคุณหมอจัดฟันจะไม่อยู่คุณหมอขั้นอื่นก็อาจจะช่วยเราได้นะคะ เพราะสมมติยางหลุดโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะจิปาถะนะ โอเค วันนี้ไปแล้วยาวนานมากเลย10 นาทีแล้ว โอเค bye bye เดี๋ยววันไหนผักกาดจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะ bye bye